ผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีครับท่านไชยยงค์
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมานั่งกับ ท่านไชยยงค์มณีรุ่งสกุลนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้เราจะมานั่งคุยกับปัญหาชายแดนใต้ ที่ระเบิดที่อำเภอสวยบดี สี่ห้า จุดเมื่อ สองเมื่อวานนะครับ น่าจะโยงใยกับคดีตากใบนะครับท่านท่านไชยยงค์ครับเรื่องนี้ครับ
ครับนะครับก็มีคนหลายคนนะครับเขาสงสัยว่า
อืม
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในห้วงของเดือนตุลาคมนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรื้อฟื้นคดีตากใบที่มีผู้เสียชีวิต
ครับครับ
แปดสิบห้า คนหรือไม่อย่างไรนะครับผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ
เออครับครับ อืม
เรื่องของสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ครับครับ
ถึงจะไม่มีเรื่องของตากใบเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมครับ
นะครับ เรื่องของการก่อความรุนแรงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าในเดือนตุลาคมครับมันเป็นเดือนแห่งสัญลักษณ์ที่บี
ครับ
อาร์ เอ็น เนี่ยครับเขาถือว่าเป็นเดือนแห่งสัญลักษณ์ของความสูญเสียของพี่น้องชาวมุสลิม
อืม
ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาครับจนถึงปีที่ ยี่สิบ
ครับ
ในเดือนตุลาคมของทุกเดือน ขบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับแล้วก็ปีกทางการเมืองนะครับที่อยู่ในนามของภาคประชาชน
ครับ ครับครับ
ก็จะหยิบเอาเรื่องของตากใบเนี่ยครับมาจัดกิจกรรม
อืมอืม
เพื่อรื้อฟื้นเพื่อที่จะให้คนเนี่ยครับ มีความทรงจำว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับครับ
อะไรเกิดขึ้นกับ ประชาชนในพื้นที่ของ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ครับครับ ครับ
ดังนั้นนะครับในการปฏิบัติการในปีนี้ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าทุกปี
พิเศษเลย
เป็นพิเศษครับเหตุผลก็คือ
อืม
กลุ่มของประชาชนซึ่งสูญเสียและได้รับเงินค่าเยียวยาไปแล้ว
ครับ
ลุกขึ้นมาเป็นโจทก์ฟ้องใหม่ ต่อคดีของตากใบ
อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นนะครับปีนี้คดีของตากใบครบ
ครับ
ยี่สิบ ปีจึงถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจะพิเศษกว่าทุกปี
อืม
เพราะมีการนำเรื่องเก่าขึ้นมาฟ้องใหม่
อืม
และประเด็นปัญหาเมื่อฟ้องแล้วนะครับศาลก็รับฟ้อง
ครับครับ
นะครับพอศาลรับฟ้องเสร็จเนี่ยครับ
ครับ
ก็ต้องเอาผู้ที่ อยู่ในสำนวนว่ามีหน้าที่ในการควบคุม มีหน้าที่ในการบังคับบัญชาในเหตุการณ์ของวันที่
อืม
ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับครับ
มาไต่สวนนะครับ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับการที่ถูกกล่าวหาเนี่ยครับ
ครับ
ก็ยังถือว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งเจ็ดคนนะครับยังบริสุทธิ์อยู่
ยังอ่าใช่ใช่
เพราะยังจะต้องมาเข้าสู่ขบวนการไต่สวน
ครับ
ข้อเท็จจริงนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เพียงแต่ ประเด็นที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือผู้ต้องหาเจ็ดคนแรกนะครับที่ศาลออกหมายจับ
อืม ครับ
และเจ็ดคนหลัง
ครับอืม
นะครับที่อัยการสั่งฟ้อง
อ่า
มันต้องเข้าใจนะครับคดีนี้มีผู้ต้องหาสองชุด
อ๋อครับ
นะครับชุดแรกเนี่ยครับประชาชนฟ้องเอง
อืม อ่า
ประชาชนสี่สิบแปดครอบครัวเป็นโจทก์ฟ้อง นะครับเป็นโจทก์ฟ้อง บุคคลทั้งหมดเก้าคน
อ่าครับ
แต่ศาลพิจารณาแล้วให้เหลือเจ็ดคนท
อ่าคีรับ
่อยู่ในข่ายว่าต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่หน้าสภ.ตากใบ
ครับ
ส่วนอีกเจ็ดคนครับอัยการเป็นคนพิจารณาสำนวนทั้งหมด
อ๋ออัยการเป็นผู้โจทก์เอง
ครับเป็นโจทก์สั่งไม่ฟ้องคนทั้งหมดยกเว้นนะครับเจ้าหน้าที่เจ็ดคน
อืม
เจ็ดคนนี้ครับก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับที่ควบคุมผู้ต้องหา
อ๋อ
เพื่อนำจาก ตากใบนะครับไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร
อ่าครับครับ
และเป็นพนักงานขับรถส่วนหนึ่ง
อ๋อ
นะครับในข้อหาที่ว่าหมิ่นประมาทหรือว่าข้อหาที่ว่าประมาทเลินเล่อเจตนาทำให้มีการตายเกิดขึ้น
อืม ครับใช่ใช่
เพราะนั้นคดีนี้ครับ มีผู้ต้องหาสองชุด
อ่าครับ
ชุดแรกเจ็ดคนศาลออกหมายจับ ชุดที่สองเจ็ดคนอัยการสั่งฟ้อง
อ่าครับ
ประเด็นปัญหาที่เกิดความรุนแรงขึ้นและถูกนำมาเชื่อมต่อ
มาโยง
ครับทั้งในสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้
อืม
และองค์กรต่างๆที่ รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า องค์กร ซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาชน
อืม
กำลังจัดกิจกรรมอยู่ในพื้นที่และในส่วนกลางที่กรุงเทพ ก็คือประเด็นที่ว่า ผู้ต้องหาทั้งหมดไม่มาศาล
อืม
นะครับ
เป็นประเด็นใหญ่อยู่
เป็นประเด็นใหญ่และเป็นเงื่อนไขใหม่
อืมอืม
ของ ความสงบความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นเป็นจุดใหม่ของของแม่ทัพคนใหม่ด้วย
เป็นโจทย์ใหม่ของแม่ทัพใหม่และเป็นเงื่อนไขใหม่ที่
อืม
บี ไอ เอ็น เนี่ยครับจะใช้ในการทำประโยชน์ของขบวนการ
อืม
ในการสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นเพราะนั้นนะครับสรุปได้ว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นปีนี้เกี่ยวโยงกับเรื่องของ
ครับ ครับ
คดี ตากใบนะครับและเกี่ยวโยงกับเรื่องของเจ็ดผู้ถูกกล่าวหา
อืม ครับครับครับ
ที่ไม่มาศาล
ครับครับ
นะครับอย่างเมื่อวานนี้ครับมีเหตุการณ์ระเบิดขึ้นทั้งหมดห้าจุดนะครับ
ครับ อ่า อ่า ห้าจุด
สี่จุดเนี่ยครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส
อืม ครับ
นั่นก็คือตำบลโต๊ะเดงหรือตำบลอะไรพวกนี้ครับ
อืม
หลายๆตำบลที่เกี่ยวข้องกันอยู่ตรงนั้น
ครับครับ
ตำบลลิโกตำบลโต๊ะเดงนะครับ
อืมครับ
ระเบิดเนี่ยครับครั้งแรกครับ สามลูก นะครับเกิดขึ้นที่ใกล้ๆกับโรงงานบรรจุก๊าซ บ้านเราก็เรียกว่าโรงงานแก๊ส
อ่าครับโรงงานแก๊สโรงงานแก๊ส
นะครับฮะฮะครับ ก็ ขบวนการก็ใช้วิธีการวางระเบิดล้มเสาไฟฟ้า จำนวนสองต้น
อืม
ล้มตรงนั้นไม่ได้หวังว่าจะให้มีคนเจ็บคนตาย
ไม่หวังผลอะไร
แต่เรียกแขก ไอ้แขกที่ว่าเนี่ยครับไม่ใช่คนนับถือศาสนาอิสลามแต่หมายถึงว่าเรียกเจ้าหน้าที่รัฐ
อ่าเจ้าหน้าที่รัฐ
เข้าไปพิสูจน์ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ครับ ครับ
และในนั้นก็มีลูกระเบิดที่สามขึ้นมาอีกลูกหนึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าลูกที่ดักไว้หวังผล เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยครับเข้าไป
ครับ ผู้
เก็บกู้ตรวจสอบแล้วก็เก็บชิ้นส่วนเพื่อเอามาเป็นพยานวัตถุ
อืม
ก็มีระเบิดขึ้นและตรงจุดนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ระดับพันตำรวจโทบาดเจ็บสองนาย
อ่าครับ
ระดับ ชั้นประทวนจ่าสิบตำรวจบาดเจ็บหนึ่งนาย
ครับ
นี่คือระเบิดสามลูกแรก
อืม อืมอืมอืม
ระเบิดลูกที่สี่ครับที่บ้านดอฮะ ระเบิดลูกนี้ครับหวังผลที่จะทำลายกำลังพลของทหารพรานนะครับและทหารเขียว
อืม อืม
ซึ่งมีอยู่ห้าคน ที่ ลาพักร้อน แล้วก็จะต้องนั่งรถปิกอัพของกองกำลังเพื่อไป
อืม
ยังอำเภอสวยปาดี พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายก็จุดระเบิดขึ้น
อืม
ตรงนี้ก็มีผู้บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆรวมทั้งหมดอีกห้าคน นะครับนี่ระเบิดลูกที่สี่
อืม ครับ
นะส่วนระเบิดลูกที่ห้าครับใกล้ๆกับหน้ากองร้อยตชดสี่สี่เจ็ด นะครับ เป้าหมายของระเบิดลูกที่ห้าก็คือกองกำลังเหยี่ยวดง
อืม
ที่ลาดตระเวนอยู่ตรงนั้น
ครับ
ก็มีผู้บาดเจ็บสองคน นั่นครับเมื่อวานครับระเบิดเกิดมากที่สุดในรอบเดือน
ครับ
วันเดียวห้าจุด
เอ่อท่านท่านคิดว่ากว่าจะถึงวันนี้ยี่สิบห้าเหตุการณ์แบบนี้จะมีจะมีอีกไหม
กว่าจะถึงวันที่ยี่สิบห้าเหตุการณ์แบบนี้ยังจะมีครับ
อ่า
เพราะว่าจะต้องไปสอดรับกับขบวนการการจัดกิจกรรม
อืม
ของกลุ่มต่างๆสี่สิบเก้ากลุ่ม
ครับครับครับ
นะครับซึ่งมีทั้งจัดที่นราธิวาส มีทั้งจัดที่กรุงเทพ
อืม
โดยเฉพาะในกรุงเทพครับจะมีการจัดเยอะมาก ตั้งแต่มีการเสวนาเรื่องกฎหมาย
อืม
ว่าจะมีทางแก้ทางออกของกฎหมายอย่างไรถ้าสมมุติว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดไม่มาศาลตามข้อกำหนด
อ่า ครับ
เพราะศาลเนี่ยครับท่านได้ออกมาแถลงแล้ว นะครับองค์คณะของศาลจังหวัดนราธิวาสท่านออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนว่า
อืม
หลังเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหามาให้ศาลได้
อืม
หรือผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาไม่มามอบตัวกับศาล
อืมครับ
ถือว่าคดีสิ้นสุด
อืม
และในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมศาลจะออกนั่งพิจารณาคดี อย่างเป็นทางการ นะครับ
คือคือคือ
ก็คือพิจารณาคดีเพื่อที่จะบอกสังคมว่าคดีนี้ขาดอายุความ
อ่าจบ
ครับเพราะนั้นเนี่ยครับวันนี้ครับนักกฎหมายนักวิชาการต่างๆพยายามที่จะไปหาแง่มุม
จบไป
ว่าจะสามารถทำให้อายุความนี้ครับเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร
อืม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 
นะครับคือคดีเนี่ยครับเมื่อครบยี่สิบปีครับถ้าตำรวจไม่สามารถที่จะเอาผู้ถูกกล่าวหามามอบต่อศาลได้มามอบต่อ
ครับครับ
อัยการได้ก็ถือว่าคดีขาดอายุความเขาถึงบอกว่าคดีฆ่าคนตายอะครับต้องหนี
ยี่สิบปีอ่านั่นแหละ
ยี่สิบปี บางคนหนีสิบเก้าปีเก้าเดือน
อ่า
แล้วก็ถูกจับได้ก็ถูกนับหนึ่งใหม่ครับ
อ่าครับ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 
นะนี่ก็เหมือนกันครับคดีนี้ครับ หลังวันที่ยี่สิบห้าเที่ยงคืน คดีขาดอายุความผู้ต้องหาออกมานั่งทานกาแฟตอนตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบหกไม่มีใครกล้าจับครับ
อืม
เพราะขาดอายุความแล้ว
ครับเอ่อท่านครับถ้าว่าคดีขาดอายุความแล้วเนี่ยท่านมองว่าเหตุการณ์มันจะจะเลวร้ายลงไหมหรือว่าเป็นยังไง
ครับมีสองประเด็นครับหนึ่ง
อ่า
เมื่อขาดอายุความนะครับ
ครับครับ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยครับก็ถือว่า พ้นจากคดี
อืมครับ
นะครับส่วนที่ติดตามมาครับก็มีประเด็นต่างๆเกิดขึ้น ประเด็นแรกครับ
อืม อืม
ได้พูดคุยกับ คนข้างในของ บี ไอ เอ็น นะครับ
อื
ถามว่า
ม
ถ้าหลังจากยี่สิบห้าเนี่ยครับ
คดีขาด
คดีนี้ครับผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยครับ ไม่ต้องรับผิดชอบแล้ว
อืมอืม
นะครับผมพยายามหลีกเลี่ยงว่าไม่มีความผิดนะครับเพราะวันนี้ศาลยังไม่ได้บอกนะครับว่าใครผิดใครถูก
ครับ อ่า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 ครับ
นะเราก็บอกว่าถ้าหลังวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยครับคนที่ศาล ออกหมายจับไม่มาถือว่าขาดอายุความ
ครับ ครับ
บี ไอ เอ็น คิดอย่างไร
อืมอืม
และจะทำอย่างไร
อืม
เขาก็บอกว่า จะกลายเป็นเงื่อนไขใหม่สำหรับขบวนการ บี ไอเอ็น
อ่าเนี่ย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 ปัญปัญหาอยู่ตรงนี้
นะ เป็นเงื่อนไขใหม่ที่จะนำไป ในการที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับพวกเขาในการเคลื่อนไหวเพื่อการแบ่งแยกดินแดน
อืม
ถามว่าเงื่อนไขใหม่ของพวกคุณคืออะไรเขาก็บอกว่า
อืม
หนึ่งแสดงว่า กฎหมายไทย
อืม
ครับ
เอา
ไม่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีช่องว่าง
เอากฎหมายเป็นเงื่อนไข
นะเอากฎหมายเป็นเงื่อนไขสองผู้รักษากฎหมาย
อืมอืม
นะไม่ได้ทำหน้าที่ในการติดตามผู้ทำผิดมารับโทษ
อืม
สาม เรื่องนี้เขาบอกว่าพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลัง ในการที่ทำให้ คนที่ถูกกล่าวหาทั้งหมด ไม่มาศาล
อ่า
นะครับ
คือคือ
สี่ครับเขาบอกว่านี่คือความไม่เป็นธรรมของรัฐไทยที่มีต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของตากใบ
อืม
นะครับสี่ประเด็นนี้ครับก็จะกลายเป็นเงื่อนไขในการให้เขานำไปขับเคลื่อนสร้างความชอบธรรมในการก่อการร้าย
อืมอืมอืม
ในการที่จะต้องการแบ่งแยกดินแดน เพราะเขาบอกว่านี่คือความไม่เป็นธรรม
อืม
ที่คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม ได้รับจากการบริหารของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาล นะครับเพราะนั้นนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องเงื่อนไขใหม่ หลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ถูกที่จะต้องถูกนำไปปลุกระดมนำไป ไอโอ
อืมอืม
ตามรูปแบบของสงครามแบบใหม่
อืม
ซึ่งเป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร
ครับ
นะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
บี อาร์ เอ็น ครับได้เปรียบและก็สามารถใช้สงครามข่าวสารเนี่ยครับในการปลุกระดมคนในการสร้างความเข้าใจผิดในการที่จะให้คนทั้งหมดเนี่ยครับเห็นชอบเห็นด้วยกับวิธีการของ
อืม
บี อาร์ เอ็น และ
อืม
บี อาร์ เอ็น ก็จะใช้ความรุนแรงในการที่จะก่อเหตุความรุนแรง มากขึ้นในพื้นที่นะครับโดยเป้าหมายอยู่ที่เจ้าหน้าที่รัฐเป็นหลัก
ครับ
ซึ่งผมถามต่อว่าปีหน้าเนี่ยพวกคุณมีอะไรใหม่ๆไหมเขาบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีที่จะมีการปล้นปืนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
โดยจะมีการปล้นปืนจากชุดเจ้าหน้าที่ที่อ่อนแอ ก็หมายถึงว่า
อืมอืมอืม
ปีหน้าครับเจ้าหน้าที่ชุดไหนล่ะครับที่บอกว่าอ่อนแอ ชลบ
อืม
นะครับชคต ครับมีอยู่สองชุดนะครับชคตทั้งหมดเนี่ยครับมันมีที่อ่อนแออยู่ค่อนข้างเยอะ
อ่าครับ
มีที่เข้มแข็งอยู่ส่วนหนึ่งเพราะนั้นนะครับ
ครับ
เท่าที่ผมฟังฝ่ายการเมืองในกรุงเทพนะครับที่หยิบประเด็นของตากใบ
ครับ อืม
ขึ้นมาเป็นเงื่อนไขในการ ถล่มรัฐบาลในการถล่มกองทัพและก็ตำรวจนะครับ
ครับ
ทราบว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีการเชิญ พลโทไพศาลหนูสัง นะครับแม่ทัพภาคที่สี่
อ่าคนใหม่
นะคนใหม่ครับไปตอบคำถามของคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคง
อืมอืม อืม
ว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยครับ แม่ทัพภาคที่สี่วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ความรุนแรงของจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเดินไปทิศทางไหน
ครับ
และจะรับมืออย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับนั่นก็คือ บริบทของความรุนแรงบริบทของการเมืองนะครับที่ถูกผูกโยงมากับเรื่องของตากใบ
ครับ
หรือโดยเอาคดีของตากใบเป็นเงื่อนไข
อ่า
ในการใช้ประโยชน์ทางการเมือง
ครับ
นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเราจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนอะครับ
ครับ
นะที่ออกมาหยิบเอาเรื่องของตากใบเนี่ยครับมาเป็นเงื่อนไขเนี่ยครับในการโจมตีรัฐบาลหรือโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐก็ดี
อืม ครับ
ทุก เรื่องมีเรื่องแอบแฝงอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น
ครับแล้วพรรคประชาชาติเป็นพรรคในในพื้นที่แล้วก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีท่าทีอย่างไรบ้างครับ
ประชาชาตินะครับก็จากการติดตามบริบทของประ, ประชาชาติซึ่งดูแลกระทรวงยุติธรรม
อืม อ่าครับ
ก็กลายเป็นเป้าหมายหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ถูกมองว่า
อืม
เป็นกระทรวงที่ไม่ได้เข้ามาทำให้สถานการณ์เนี่ยครับดีขึ้น
อืม อ่าอ่าเป็น
นะครับ ไม่สามารถที่จะติดตามจับ ผู้ที่ถูกกล่าวหา
อืม
มาเข้าสู่ขบวนการทางกฎหมายได้
ครับ
ครับกระทรวงยุติธรรมพรรคประชาชาติก็กลายเป็นเป้าหมายของพรรคการเมืองอื่น นะครับก็เป็นเป้าหมายของกลุ่มนักกิจกรรม
อืม อืม
นะครับแต่แต่ผู้แทนของกระทรวงยุติไอ้ผู้แทนของพรรค
ครับ ประประชาชาติเนี่ย
ประชาชาติ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวแสดงจุดยืนนะครับว่าเคารพขบวนการยุติธรรม นะและเรียกร้องนะครับให้ ผู้ที่ถูกกล่าวหามาพิสูจน์ตัวเอง
อ่า
นะครับ
ครับ
โดยใช้ศาลเนี่ยครับเป็นเครื่องมือในการตัดสินในการที่จะยุติเรื่องของตากใบ ให้มันหมดความเคลือบแคลงใจ เพราะคดีนี้ครับเขามองอย่างนี้ครับมันจะมีมุมมอง
ครับ
มุมมองแรกก็คือคดีนี้ครับแม้ว่าจะมีการเยียวยาจะมีการจ่ายเงินค่าเสียหายให้ทุกครอบครัว
อืม ใช่ ใช่ใช่
ครอบครัวละเจ็ดล้านห้าแสนบาท
ครับ
รวมทั้งผู้พิการอะไรต่างๆก็ได้ไปเยอะนะครับ
ครับครับครับใช่
แต่เขาบอกว่าการเยียวยาเนี่ยครับมันไม่ใช่ทางสิ้นสุดของคดี
อื
เพราะคดีเนี่ยมันต้องจบที่ศาล
ม
แต่คดีนี้ครับไม่ได้จบที่ศาล
อ๋อครับนั่นแหละ
คดีนี้ไม่ได้ถูกนำขึ้นมาฟ้องที่ศาลโดยอัยการ
อืม
แต่อัยการใช้อำนาจของอัยการในการตัดคดีในการนำสู่ศาลด้วยการสั่งไม่ฟ้อง ซึ่งก็นั่นก็คือวิธีการหนึ่งของกฎหมายประเทศไทย
อืมอืม
ตำรวจก็มีสิทธิ์สั่งไม่ฟ้องในคดีเล็กๆ
ใช่ครับครับ
พนักงานอัยการเนี่ยเมื่อพิจารณาแล้วก็มีอำนาจของตัวเองในการสั่งไม่ฟ้องเพราะอัยการเขาก็มองเห็นมองว่า
ได้
เรื่องที่ตากใบอะนะครับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยที่ถูกกล่าวหาเนี่ยครับ
อ่า
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องรับผิดชอบทำหน้าที่ในการระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ ครับครับ
แล้วก็สองครับการชุมนุมที่ตากใบอะนะผิดกฎหมาย
อืมนั่นแหละ
พื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสอำเภอตากใบอะครับเป็นพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึก ที่ชุมนุมไม่ได้เพราะนั้นผู้ไปชุมนุมอะครับ ฝ่าฝืนกฎหมายไปชุมนุม
อ่า
สองหลังจากชุมนุมเสร็จเจ้าหน้าที่เนี่ยครับแก้ปัญหาด้วยการใช้ มาตรการเบาไปหาหนักแล้ว
อ่าครับไปครับ
มีการเกลี้ยกล่อมทั้งวัน
ไปตามไปตามขั้นตอน
ให้ทุกคนสลายตัวกลับบ้าน
อืมครับ
แต่ทุกคนไม่เชื่อ
นั่นแหละอ่า
นั่นไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเจ้าหน้าที่ครับไปจับ
อ่า
พวกเขาแล้วก็พาขึ้นรถ
มันมีเหตุที่มาที่ไป
มันมีเหตุที่มาที่ไปนะครับมีการใช้ทุกกลยุทธ์ในการที่จะสลายการชุมนุม
อืม
จนกระทั่งใช้น้ำฉีด นะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เบาที่สุดในการสลายการชุมนุมคือฉีดน้ำเข้าใส่ฝูงชนเพื่อให้กลับบ้าน แต่ปรากฏว่าไม่ได้ผล นอกจากไม่ได้ผลแล้วครับยิ่งเวลายาวไปเท่าไหร่ มีการเติมคนเข้ามาเรื่อยๆซึ่งผู้บัญชาการเหตุการณ์เห็นว่าถ้าปล่อยไว้
อืมครับ คงไม่ไม่ดีแน่
ไม่ดีและอาจจะมีเหตุแทรกซ้อนเกิดขึ้นมากมายเพราะนั้นเขาก็ใช้อำนาจในการเป็น
แต่ แต่ผม
เจ้าหน้าที่รัฐในการสลายการชุมนุม
ครับ แต่ผมเห็นเรื่องนี้ไม่มีใครหยิบขึ้นมาคุยเลย
ครับนี่ที่ปัญหาที่คือหนึ่งเหตุผลที่อัยการสั่งไม่ฟ้องอะครับมันมีเหตุผลที่ฟังได้
อืม อืมนั่นแหละ อ่าครับใช่
นะครับตั้งแต่เรื่องว่าการชุมนุมนี้ชุมนุมในพื้นที่ซึ่งประกาศกฎอัยการศึก
น่าครับ
เจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามอย่างยิ่งแล้วในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์และสุดท้ายเนี่ยครับก็จำเป็นจะต้องสลายการชุมนุมนะครับเพราะนั้นอัยการมีเหตุผลในการสั่งไม่ฟ้อง
อ่าถึงได้ถึงได้เกิด อ่าครับ
นะครับนะแล้วก็สองครับในส่วนของผู้ที่ถูกฟ้องครั้งนี้ครับเขาก็เข้าใจว่าทุกอย่างจบแล้ว
อืมอืมอืม อืมใช่
เพราะมันผ่านมาสิบเก้าปี
ได้เยียวยาไปแล้ว
เยียวยาไปแล้ว
จบแล้ว
ในตอนเยียวยามีการพูดคุยกัน มีข้อตกลง
ว่าว่าจบกัน
นะว่าจบกัน
อ่า
แล้วสองก่อนจะจบนะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับอดีตนายกรัฐมนตรีในสมัยหลังจากเกิดเรื่องตากใบอะครับ
ครับ
ต่อจากทักษิณชินวัตรเนี่ย
ครับ
ได้มีการสั่งให้ยุติคดีที่ตำรวจนะครับจับแกนนำของผู้ชุมนุมห้าสิบเก้าคน
อื มอืมอืม
ดำเนินคดีต่อศาลแล้ว เพื่อที่จะให้เห็นถึงว่า
เพื่อไอ้ลดความรุนแรงลง
ให้ลดความรุนแรงให้เห็นถึงความปรองดองให้เห็นว่าเรื่องนี้ควรจะยุติด้วยการให้อภัย
อืมอืม อ่าอ่าครับ
นะครับก็เลยสั่งยุติคดีปล่อยคนทั้งห้าสิบเก้าคนเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม ครับ
เพราะนั้นวันนี้ครับถ้ามุมมองจริงๆนะครับถ้าจะเอาเรื่องใหม่ใช่ไหมเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่เอาคดีอาญาหาคนผิดใช่ไหม
อ่าต้อง มันต้องเริ่มมาจาก
แล้วเงินค่าเยียวยาต้องคืนก่อนไหม
อ่านั่นแหละมันเป็นมัน
อ่าอ่าและผู้ต้องหาที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยครับผู้ที่ถูกกล่าวหาที่ปล่อยไปแล้วห้าสิบเก้าคนนะครับ
ต้อง
ต้องเอากลับมาหรือเปล่า
เป็นคำถาม
อ่าแล้วก็สองครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดน่ะคือแกนนำขบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับ
อ่าใช่
จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ไหม
เป็นเป็นผู้จุดชนวนขึ้นมา
อ่าเป็นผู้จุดชนวนเพราะนั้นวันนี้ครับ
อืม ไม่มีใครพูดถึง
สังคมนะครับหยิบเอาประเด็นเดียวคือประเด็นว่าตากใบมีคนตาย
ใช่
และก็มีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตากใบเนี่ยครับ ที่เป็นแม่ทัพนายกองนะครับยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการตัดสินของศาลเพราะนั้นจะต้องมาสู่กระบวนการตัดสินของศาล
อืมครับ
แต่ปัญหาที่เริ่มต้นครับสังคมไม่ได้หยิบมา
เอ่อไม่มี
ไม่มีแล้วก็ผู้สื่อข่าวเองอะครับ
ไม่มีไม่ ก็ไม่ได้
ก็ทำข่าวไม่ครบทุกมิติ
เอ่อด้านเดียว
วันนี้คุณไปสัมภาษณ์สี่สิบแปดครอบครัว พูดถึงความสูญเสียของเขา
อืม
นะครับแต่อีกสี่สิบกว่าครอบครัวที่เขาไม่มาฟ้องอ่ะ ทำไมคุณไม่ไปสัมภาษณ์เหตุผลว่าไอ้สี่สิบกว่าครอบครัวที่คุณไม่มาฟ้องครั้งนี้เพราะอะไร
เออเพราะอะไร
เราอยากฟังเหตุผลผมเนี่ยครับอยากฟังเหตุผลว่า สี่สิบกว่าครอบครัวที่ไม่ฟ้องอ่ะมีเหตุผลอะไรที่ไม่ฟ้องที่ไม่มา
อืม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 
แล้วสี่สิบแปดครอบครัวที่มามาด้วยเงื่อนไขอะไรตรงนี้เป็นหน้าที่ของสื่อมวลชน
ต้องถามให้ลึกจอยลึก
ในการหาข้อเท็จจริง
ครับใช่
แล้วก็ไปดูสิครับว่าหลังจากจ่ายเงินไปแล้วเจ็ดล้านห้า ครอบครัวเหล่านี้ครับมีคุณภาพชีวิตยังไง นะครับไม่ใช่คุณไปถามแต่ว่าเรื่องเก่าเป็นยังไงสูญเสียยังไง
อืม อืม
นะครับนั่นคือลักษณะของการตอกย้ำ การเปิดรอยแผลที่มันกำลังจะหายแล้วนะครับให้มันมีเลือดออกมาอีก
ครับครับไปสะกิดไป
ครับแต่คุณควรจะไปถามว่า
ก็
หลังจากได้เงินไปเจ็ดล้านห้าเนี่ยครับคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวดีขึ้นไหม
เป็นเออเป็นไงบ้าง
เงินที่รัฐชดเชยไปอ่ะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของหลักทรัพย์หลักประกันของชีวิตของแต่ละครอบครัวหรือไม่
อืมอืมครับ
ผมว่าสังคมอยากฟังเรื่องนี้ครับ
ต้องต้องสองด้าน
ครับ
ต้องสองด้านครับ
ใช่ผมเข้าใจครับว่าเรื่องนี้ครับมุมมองที่เขาพูดกันอยู่และเป็นประเด็นร้อนก็คือ เขาต้องการให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยครับมาพิสูจน์ตัวเอง
อืม
นะครับนะตรงนี้คือประเด็นแต่ ผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ช่องทางทางกฎหมาย
ครับใช่
ในการเล็ดลอดตรงนี้ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะเขาเข้าใจว่าเขาเองไม่ผิดนะ
ครับ อืม
เขาก็เข้าใจว่าวันนั้นเนี่ยเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ก็ เขา ทำตามหน้าที่
ทำในสิ่งที่ดีที่สุดและลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อ่าครับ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  ครับก็วันนี้ครับก็ ได้ละเอียดจากท่านสวนะครับได้ชี้แจงประเด็นต่างๆของคดีตากใบที่มาที่ไปทำไมเหตุถึงได้ระเบิดนะครับแล้วก็หลังวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับผม ในฐานะพิธีกรแล้วก็ท่านสววันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ